สวัสดีครับ สมาชิกแฟร์และ @spinoza นะครับผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ 16 เมษายนโปรแกรมฟุตบอลวันนี้มีความน่าสนใจพระเอกหลักครับอยู่ที่ฟุตบอลลีกเบลารุสนะครับวันนี้มีลงสนามทั้งพรีเมียร์ลีกกับลีกสำรองนะครับผมจะโฟกัสการวิเคราะห์ไปที่ลีกละ 1 คู่นะครับเริ่มกันที่คู่แรกครับไปกันที่ลีกสูงสุดพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะครับวันนี้ไปกันที่การเจอกันระหว่างดินาโมมินนะครับเปิดบ้านพบกับทางนีมันกรอตโนครับดินาโมมินออกสตาร์ทได้ไม่ดีนะครับมีเพียงแค่ 3 แต้มนะครับจาก 4 เกมแรกแต่เกิดเราดูจากผลงานในรังเนี่ยแล้วก็ขุมกำลังตอนนี้ครับแนวรุกเนี่ยมีอีวานบาก้าครับจับคู่กับวลาดิสลาฟคริโมวิชครับถือว่าหวังผลได้นะครับวันนี้ครับเล่นต่อหน้ากองเชียร์นะครับเจอกับทางนีมันกรอตโนซึ่งอาจจะผลงานดีกว่านะครับในการออกสตาร์ท 4 เกมแรกนะครับแต่ถ้าเกิดเจาะลึกลงไปนะครับนีมันกรอตโนเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกรังต้องใช้คำว่าค่อนข้างแย่นะครับ 9 เกมลีกหลังสุดนอกบ้านเนี่ยชนะเพียงแค่1นะครับแล้วก็ปัญหาหลักเนี่ยคือเกมรุกที่ยิงได้น้อยมากเพียงแค่ 2 ประตูนะครับยิงได้แค่ 2 ลูกจากกอนจุดนี้ครับดูแล้วน่าเป็นห่วงนะครับไปเยือนทางดินาโมมินครับซึ่งเกรดบอลเนี่ยยังพอดูดีกว่านะครับแล้วก็เล่นต่อหน้ากองเชียร์เนี่ยหวังผลได้เพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ดินาโมมินครับเป็นต่อ 0.75 คู่นี้ครับผมแนะเชียร์ทางเจ้าถิ่นครับเชื่อว่ามีโอกาสเบียดชนะกินครึ่งมุมแล้วก็มีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์ดินาโมมินนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับลงไปที่ฟุตบอลลีกสำรองนะครับเบลารุสเป็นการเจอกันระหว่างชักตาโซลิกอนครับเปิดบ้านพบกับทางสนุนะครับชักตาอาจจะออกสตาร์ทได้ไม่ดีนะครับแต่เกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเรียกคืนความมั่นใจด้วยการถล่มคู่แข่งมา 4-0 นะครับวันนี้ครับกลับมาเล่นต่อหน้ากองเชียร์ครับผมดูจากขุมกำลังเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขามีการดึงเอานักเตะจากทีมชุดใหญ่เนี่ยลงมาเล่นในทีมชุดสำรองพอสมควรนะทำให้เกมรุกเนี่ยไหลลื่นหวังผลได้มากขึ้นเจอกับทางสลุดครับซึ่งผลงานเนี่ยอาจจะดูโอเคนะครับแต่สไตล์การเล่นของสลุดเนี่ยเป็นทีมที่ชอบเปิดแรกมานะครับที่สำคัญนอกรังเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับ7 เกมหลังสุดเนี่ยชนะเพียงแค่ 2 แพ้ 5 เพราะฉะนั้นจุดนี้ครับดูแล้วคู่นี้เป็นบอลที่แรกกันทีต่อทีนะครับแต่อาวุธหนักของทัพของทางชักต้าเนี่ยดูดีมากกว่าแล้วก็เล่นต่อหน้ากองเชียร์ด้วยเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ชักต้าโซลิกอนครับเป็นต่อ 1 เมตรผมมองว่าชนะตั้งไว้ครับแล้วก็มีการเทเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์ชักต้าโซลิกอนนะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้ฟุตบอลลีกเบลารุสพรีเมียร์ลีกครับเชียร์ทางดินาโมมินแล้วก็ลีกสำรองเชียร์ชักต้าโซลิกอนนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ